ความเป็นมือนำนะครับอยู่ที่อาจารย์นกกระจิบแล้วครับตอนนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนไปไล่ม้าครับ อสูรเหล็กไฟนำม้านะครับมาที่ ยอห้าครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ดันเบี้ยตัวนี้นะครับบุกเข้าไปเลย อสูรเหล็กไฟนำม้าบุกเข้ามาจะมาตีรุกคาดกินเรือครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือไปป้องกัน อสูรเหล็กไฟกินแลกเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ใช้ม้านะครับเข้าไปกิน อสูรเหล็กไฟแลกม้า อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินครับ จังหวะนี้นะครับอสูรเหล็กไฟถอยม้า ลงไปจอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมาที่จอแปดเตรียมนำเม็ดนะครับรุกกินโคน อสูรเหล็กไฟนะครับหลบโคนนะครับขึ้นมาแลก อาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับตีรุก อสูรเหล็กไฟหลบขุนมาตานี้นะครับ หลบขุนตานี้ไม่ดีนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้โคนตีรุกครับ อสูรเหล็กไฟหลบขุนขึ้นมางอสอง อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ม้านะครับเข้าไปบุกยอมเสียโคนเลยนะครับ เพราะถ้าหากว่าอสูรเหล็กไฟนะครับเห็นแก่กินโคนนะครับผม จะถูกโจมตีรุนแรงนะครับ อาจจะถูกม้านะครับไปเปิดกินเรือนะครับผม อสูรเหล็กไฟไม่กล้ากินนะครับ จึงใช้โคนนะครับขึ้นมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับ ไปกดต่อขุน เตรียมใช้โคนเปิดรุกครับ อสูรเหล็กไฟเดินเรือมาแลก ถือว่าพลาดแล้วนะครับผม ถูกโคนกินม้ารุกครับ ขุนต้องลงไปกินนะครับ อาจารย์นกกระจิบเดินสองทีรุกจนนะครับผมใช้ม้านะครับ เปิดรุกนะครับผม ต้องหนีขุนเท่านั้นนะครับ แล้วนำเรือนะครับลงไปตีรุกจนอย่างสวยงามครับผม